วิดีโอนี้นี่ก็จะบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับถ้าเราต้องการให้ default เนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าได้ นอกจากว่าจะมีการล็อกอินเข้ามาก่อนเนี่ย เราก็จะมีการใช้ตัวแปรประเภท session นะซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว session คอยเก็บไว้ว่าโอเค ใครล็อกอินเข้ามาใช่ป่ะ ทีนี้เราจะเก็บ session ตัวนี้เราจะเก็บเป็น object ไปเลย1 object แล้วก็โยนเข้า session เวลาใช้เราก็ดึงออกมาทำสลับสลับกันเนี้ย เวลาเก็บก็โยนเข้า session เวลาใช้ก็ดึงออกมา ใช่ไหมเราจะไม่เก็บ session หลายตัว เราจะเก็บ session ตัวหนึ่งตัวเพื่อสำหรับเก็บว่าใครเป็นคนล็อกอิน แต่ใน session นี้ก็จะมีรายละเอียดโดยเราจะใช้ object ใส่เข้าไป ทีนี้เราก็จะมาสร้างคลาสที่คอยเก็บ Data เหล่านี้ก่อน ก็ add class ลงไปก็เป็น log on user ชื่อคลาสว่า log on user ก็คือคนที่กำลังล็อกอินอยู่ เราจะเก็บ Data อะไรเขาบ้าง เราจะเก็บ แล้วก็ดีไซน์ออกมา public เราเก็บอะไรอีกuser ID เอาไว้อ้างอิง public string full name ชื่อเต็ม public string email address สมมติ public string sex public string username ด้วยเก็บ username ไว้ นี่คือรายละเอียดที่เป็นคลาสที่เราจะโยนเข้าไปหาเขาpublic date time อีกตัว date time last login ใช่ไหมโอเค ทีนี้เราก็จะมาเช็คโดยไม่ให้ default เนี่ยเข้า เรารู้ว่า default เนี่ยมันใช้ authorize pages เป็น master page ใช่ป่ะ เราก็มาเช็ค if session current user เท่ากับ null ก็แสดงว่าอันเนี้ยมันไม่มี current user ใช่ไหมก็ทำไงก็ response dot redirect ไป login page aspx ลองดูลองรันดู set as start page อันนี้ default เห็นไหมมันก็จะถูกเด้งออกไปหน้า login page ซึ่ง login page เนี่ยมันไม่ได้อยู่ภายใต้ของ master page ดังนั้นมันก็จะไม่ถูกเช็ค ถูกไหมครับ มันก็จะแบบว่า มันก็เป็นเพจเปล่าๆธรรมดา เป็น normal web form ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร มีหน้าที่เดี๋ยวเราทำการ login แล้วเราต้องเอา session พวกนี้มาใส่เข้าไปในนี้ ใช่ไหม มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับใคร ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเก็บ log on user ค่อนข้างละเอียดนี้เราจะเปลี่ยนตัว use table นิดนึง เพื่อให้มันเข้ากับตัว Data ที่อยู่ใน log on user ที่เราจะทำการเก็บ คือเราอยากจะให้นำเสนอว่า เออเนี่ย ถ้าใช้ Data Adapter ที่วิดีโอนี้สอนเนี่ย มันสะดวกกับการ handle data type ต่างๆ นานา เช่นพวก date time พวก int พวก auto number อะไรเงี้ยของ database มันจะง่ายกว่ากับการที่เราไปเขียนในสไตล์เก่า ก็สร้าง table ขึ้นมาสักอันหนึ่ง เป็น เดี๋ยวขอเวลาเข้าก่อน อันนี้คือ user ที่เราใช้ เราเปลี่ยนใหม่ เป็น add table ขึ้นมา new table โอเค เราใช้ user ID เป็น int เป็น primary key ปรับ identity specification ให้กลายเป็น auto number yes เพิ่มทีละหนึ่ง รายละเอียดต่างๆของ user created date time created by int is active varchar 1 varchar 1 updated date time updated by int full name varchar 100 title นายนางสาวนางยศนำหน้าชื่อ10 วาชา10 อะไรอีก sex วาชา1 female or male ใช่ป่ะ อะไรอีก username username วาชา เดี๋ยวสัก20 password password user password วาชา20อีก last login date time อันนี้อะไรดี Level เป็น int มี data type หลายๆชนิดจะได้ level เป็นคำสงวนอีก เอาอะไรดีดี access level access level int แล้วอะไรอีก log log date date time field โคตรเยอะ locked by int นี่ save ชื่อว่าอะไร tb ชื่อตาราง table attendance system attendance ชื่อยาวๆเลย ยาวเข้าไว้ ถึงไงเราก็ใช้ตัวนั้น generate มันก็จะช่วยให้งานยากๆของเราที่ไม่อยากจะพิมพ์ field ยาวๆ ก็จะลดลงไปได้นะ โอเค เสร็จงานแล้วกลับมาที่จอตัวนี้ใหม่ โอเค ทีนี้เราลองสร้าง Dataset เล่นๆดูก่อน add table adapter อันนี้ก็ตอบ next ไปเลย use SQL ทีนี้ใช้ query builder มั่ง เนื่องจากตารางชื่อยาวเกินไป tb system attendant select down ใช่ไหม แล้วก็โอเคปึ๊บ สุดท้ายแล้ว field ยังไม่ต้องใช้ next มา แรมอ๋อ it's so good ใช่ปะ ทีนี้เราก็จะมาสร้างคลาสที่จะ handle กับตารางนี้ handle กับ table adapter ตัวนี้ add class system attendant สะกดไงวะ สะกดให้เหมือนเหมือนกันแล้วกันนะ System Attendant โอเค add เข้าไป ทีนี้เนี่ยในส่วนนี้ก็เติม public class เพื่อให้ access จากภายนอกได้ เราก็เอา template ของคลาสตัวเมื่อกี้เนี่ยมาปรับแก้ ก็คือตรงส่วนนี้ ถึงส่วนนี้ copy มา ก็วางมา นี้เนื่องจากมัน handle ที่ TB System Attendant ใช่ป่ะ ก็จะต้องเป็น System Attendant Adapter ใช่ป่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย นี่ใช่ป่ะ อะไรที่ขีดแดงๆก็แสดงว่า error เราก็จัดการเข้าไปแก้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  อันนี้ชื่อ constructor ต้องชื่อเดียวกับชื่อ class ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค เอาละ ทีนี้เราจะปรับปรุงหน้าจอ login page นิดนึง เพื่อที่จะให้เขาสมัครสมาชิกใหม่ได้ โอเคไหม ก็เติม อันนี้ td td โอเค จำหน้า login ไม่ได้หน้าตาเป็นไง ขอ run test สักทีหนึ่ง โอเค มันก็จะมีอาจจะใส่ลิงก์เข้าไปนี้ สมัครสมาชิกใหม่ tr td td a href เท่ากับ sign up ใช่ป่ะ .spx สมัครสมาชิกใหม่ อาจจะอยากได้ฟอนต์ตัวเล็กนิดนึง ใช้ inline style sheet style เท่ากับ font size 0.8 em color blue ใช่ป่ะ เซฟดู แล้วลองรันใหม่ โอเค โอเค มั้ง ก็คิดว่าโอเคนะ อันนี้อาจจะต้องมีไม่เป็นไรช่างมันก่อน โอเค ทีนี้เราก็ต้องมานั่งทำหน้า sign up ใช่ป่ะ โอเค